ก็ได้ไปกราบ นมัสการหลวงปู่ศิลาด้วยนะที่วัดสันติชัยนะครับซึ่งมีพิธีพุทธาภิเษกนะครับ ก็ไปฮะไปกราบหลวงปู่ศิลาท่านก็เมตตาท่านก็เมตตานะครับลูกศิษย์ลูกหาโดยเฉพาะผู้บริหารของ อะไรก็ไม่รู้นะฮะผมก็ เจียมเนื้อเจียมตัวผมนะครับเพราะผมตั้งใจไปกราบหลวงปู่ศิลาเท่านั้นครับไม่มีกำหนดนัดหมายอะไรไปแบบชาวบ้านคนหนึ่งนะครับ ทาง สานุศิษย์กับกรรมการวัดเขาเห็นว่าเป็นผมเขาก็ให้เข้าไปนั่ง เข้าไปนั่งกับที่เก้าอี้ ร่วมกับ คณะกรรมการมั้งครับคณะกรรมการ นั่งเป็นศาลาไม่ใหญ่ศาลาเล็กๆครับ เป็นวัด ยากจนนะครับหลวงปู่ศิลาท่านก็ไปเป็นประธาน ปลุกเสกพระที่นั่นให้นะครับ แล้วก็ ทางลูกศิษย์ท่านก็ เชิญผมเข้าไป นะฮะ เชิญผมเข้าไป ให้ไปกราบหลวงปู่ศิลานะครับท่านไม่รู้จักผมแล้วครับหลวงปู่ศิลาท่านไม่รู้จักผมแล้วครับมานะฮะท่านก็ไม่รู้จักผมแล้วครับมาเนี่ยนะฮะผมก็ไปกราบนะครับ ไปกราบ แล้วก็ ทางลูกศิษย์ท่านกับพระ มหาที่ดูแลหลวงปู่ศิลาก็ให้ผมช่วยประคองหลวงปู่ศิลาเวลาหลังจากเสร็จภารกิจผมก็ไปช่วยยก โต๊ะนั่งของหลวงปู่ศิลาครับช่วยกันยกหมุนก็บอกหลวงปู่นั่งนิ่งๆนะหลวงปู่ไม่ต้องลงพวกเราก็ช่วยกันยกแล้วก็หมุนโต๊ะมาให้ท่าน เทศโปรดญาติโยมนะครับเพราะ หลวงปู่ศิลาท่านมีเมตตามากนะครับมีเมตตามาก นะฮะยิ้มแย้มแจ่มใสมีบารมีนะครับมีบารมีนะฮะ ก็ แล้วท่านจะไปฉันเพลนะครับจะไปฉันเพล ผมก็ได้ประคองหลวงปู่ศิลานะครับเดินคู่กับท่าน เจ้าวาดวัด เข้าไปส่งใน โบสถ์ ที่ไปฉันเพลนะฮะ ผมก็เจียมเนื้อเจียมตัวผมครับหลังจากส่งท่านเข้า ที่ฉันเพลแล้วผมก็ กราบและเตรียมจะกลับนะครับ เตรียมจะกลับแล้วเตรียมจะเดินทางกลับมาที่วัดดอนเกลือแล้วมาหา พระอาจารย์ต้อมครับก็ปรากฏว่าทางลูกศิษย์กับ เจ้าภาพใหญ่เนี่ย ก็ให้คนมาตามผมนะครับ ให้เข้าไปกราบอีกนะครับ ผมมีพระไตรไปด้วยนะครับก็เอาพระไตรไปถวาย หลวงปู่ศิลาพร้อมทั้งปัจจัย ท่านเหมือนกับท่านหลวงปู่ศิลาเนี่ยมีญาณหยั่งรู้ครับ มีญาณหยั่งรู้ ท่านไม่รู้หรอกครับว่าผมเป็นใครนะฮะแต่ว่า ท่านบอกว่า ไม่เอาอะไรแล้วเน้อนะท่านว่านะครับ ลูกศิษย์ก็บอกว่าจะขออะไรขอเลยนะครับท่านก็คุย อารมณ์ดีท่านอารมณ์ดีมากท่านมีเมตตาบอกไม่เอาอะไรแล้วเน้อ คือหมายถึงผมเนี่ยไม่เอาอะไรแล้วเงินทองก็บ่อยากได้ รถก็มีแล้ว นะ ไม่อยากได้อะไรแล้วอย่างนี้นะครับ เหลือแต่ขยายที่หรือขายที่อะไรเนี่ยผมก็ฟังไม่ชัดนะครับ หลวงปู่ศิลาท่านพูดเป็นภาษาอีสานนะครับผมก็ ลูกศิษย์ท่านก็จะต้องคอยแปลอีกทีนะฮะ ที่จริงใจเงินผมก็ยังอยากได้อยู่นะ <laughs> หลวงปู่ท่านบอก โยม เงินทองก็บ่อยากได้อะไรแล้วมีแล้วรถก็มีแล้วยศก็มีแล้วนะครับมาเนี่ยนะฮะ ผมก็อย่างนั้นจริงๆฮะผมเป็นคนปรงนะครับเป็นคนพอกับชีวิตนะครับไม่ได้ไปขอ โยมลูกศิษย์ เอกท่านก็เลยบอกขอเลยขอเลยขออะไรหลวงพ่อก็ได้ผมก็เกรงใจไม่กล้าขอได้แต่พนมมืออย่างเงี้ยนะครับ หลวงปู่ท่านบอกเงินทองก็บ่อยากได้แล้ว <laughs> รถก็มีแล้ว ผมอย่างนั้นจริงๆครับน้องชายผมให้ไปรับรถผมก็ไม่ได้ไปเอานะครับเขาเอารถมาให้ผมผมก็เอาไปคืนเขาครับมาเนี่ยนะฮะ พอมีพอกินพออยู่ไปอย่างเงี้ยนะครับวันวันหนึ่งนะฮะ ท่านเมตตาฮะท่านเมตตา เหมือนกับท่านรู้ครับมาเนี่ยนะฮะ แต่สุขภาพท่าน โอ้โหเหนื่อยหลวงปู่ศิลาท่านเหนื่อยครับไปโน่นไปนี่อย่างเงี้ยนะครับไม่มีวันหยุดพักเลย <laughs> ไม่มีวันหยุดพักเลยนะครับมา ท่านก็เมตตาผมนะหลวงปู่ศิลาท่านเอาแผ่นเงินแผ่น ตะกรุดแผ่นตะกรุดมา เขียนยันให้เขียนแล้วท่านก็ เขียนแล้วให้ผมมาแผ่นหนึ่ง ให้ผมมาแผ่นหนึ่ง มีท่าน อธิบดีไปกับผมด้วยนะครับแล้วก็ท่านที่ปรึกษากรมสรรพสามิตท่านยงยุทธไปด้วยแล้วน้องชายผมด้วย ผมก็คิดท่านจะแจกพวก ที่ไปนั่งอยู่งั้น 4-5 คนอะไรอย่างนั้นนะครับ ปรากฏท่านให้แผ่นเดียวครับผมได้มาแผ่นเดียวเองครับ คนอื่นก็เลยไม่มีใครได้เลยนะครับ ผมก็จะไปม้วน เป็นตะกรุดครับเป็นตะกรุด ห้อยคอ ยันท่านเขียนด้วยเหมือน ใช้ กรรไกรเขียนเขียนนานครับเขียนนานเขียนนานนะครับเขียนนานนะฮะเขียนนาน ผมก็ไม่กล้าขอแล้วครับอยู่ พระเกจิอาจารย์เวลาผมไม่กราบก็ไม่กล้าขอไม่กล้าขออะไรเกรงใจท่านครับเกรงใจท่านครับ เกรงใจท่านนะฮะ ถ้าท่านเมตตาท่าน จิตอย่างรู้จะรู้เองว่าผมอยากได้อะไรนะครับ ผมไม่ได้พูดเลยผมอยากได้ตะกรุดเนี่ยครับ เพราะว่า มี ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ผมเคารพนับถือนะครับ ไปกราบหลวงปู่ หลวงปู่ท่านก็ทำอย่างนี้ให้ทำตะกรุดให้ ดอกหนึ่งครับทำตะกรุดให้ดอกหนึ่งนะฮะ ทำตะกรุดให้ดอกหนึ่งนะครับท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มากนะครับ ผมท่านมาโชว์ผมครับเนี่ย หลวงปู่ศิลาให้ตะกรุดมานะครับผมเพิ่งไปเจอท่านเมื่อ อาทิตย์ก่อนที่ผมจะเดินทางไปใจผมก็ โอ้ย ผมก็อยากจะขอ หลวงปู่ศิลาบ้างอย่างเงี้ยนะครับ แต่พอไปเจอจริงๆก็ไม่กล้าขอปากหนักเกรงใจฮะ แล้วไม่ได้ตั้งใจเลยท่านเขียนให้เองครับท่านเขียนให้เองนะครับ หลวงปู่ท่านมีเมตตามากนะครับ หลวงปู่ศิลาเป็นศิษย์ร่วมสำนักกะ หลวงพ่อสายทองนะครับสายหลวงปู่ลุนนะครับ สายหลวงปู่ลุนนะฮะมา วันนั้นที่ผมไปเนี่ยเข้านั่นนะครับเป็น ที่ผมไปวัดสันติธรรมเนี่ยนะครับก็จะเป็นของ กลุ่มผู้บริหารเบียร์สิงห์เบียร์สิงห์หรือเบียร์ช้างอะไรเนี่ยเบียร์สิงห์มั้งครับเขาดีนะครับเขา ไม่ทำตัวเป็นคนรวยเลยนะครับไม่ได้ทำตัวเป็นคนรวยเลยนะครับแถม เขาเชิญผมเข้าไปด้วยนะครับเชิญเข้าไปนะครับเชิญ นะครับ ไม่ได้ทำตัวรวยแอคอะไรเลยนะครับ มาปกติคนรวยก็จะทำตัวแอคนะฮะมาเนี่ย หรือไม่รู้เป็น FC ผมด้วยหรือเปล่านะครับเห็นคณะ ที่ไปกับ เขาก็ขอถ่ายรูปกับผมนะครับมา ครับก็เป็นบุญผมครับได้ประคองหลวงปู่ศิลาผมดูแลผู้ใหญ่ ดีอยู่แล้วนะครับ ดูแลผู้ใหญ่ดีอยู่แล้วนะครับ เวลาประคองเนี่ย เราจะไปหิ้วท่านไม่ได้นะ คือต้องปล่อยให้ท่านใช้กำลังของท่านเองแล้วก็ประคองเวลาท่านสะดุดเสื่อ หรือลงจากพื้นต่างระดับและจะล้มอะไรเงี้ยเราต้องไม่ให้คน มีอายุล้มนะครับคุณแม่ผม83เนี่ยล้มแล้วก็ เสียชีวิตเลยนะครับ ต้องคอยประคองครับมาเนี่ยนะฮะ เพราะสายตาท่านต้องมองญาติโยมท่านยิ้มกับญาติโยมให้พรไปอะไรไปท่านไม่มีเวลามาดูขาแล้วครับและกำลังขาท่านก็จะยกไม่ค่อยขึ้นนะฮะ นี่เป็นธรรมดาของผู้สูงอายุเลยนะครับ ไม่ได้สนทนาธรรมกับหลวงปู่เลยนะครับไม่ได้ถามอะไรเลยท่านเหมือนกับผมว่าหลวงปู่ศิลาท่านมีญาณอย่างรู้นะครับ ใครไปแต่ละคนอะไรเงี้ย คนขอหวยท่านก็มีครับ คนขอหวยท่านก็มีหลวงปู่ท่านให้00ถึง99เด้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับคือท่านบอกว่ามันทุกตัวท่านไม่ได้บอกตัวไหนนะครับ00ถึง99หลวงปู่ท่านบอก00ถึง99เด้อไอ้คนฟังบอกซื้อ00ไปซื้อตามหลวงปู่คือท่าน หลวงปู่ท่านว่ามันทุกตัวแล้วนะฮะแต่ว่าท่านก็บอก00ถึง99มันคือครบทุกตัวอยู่แล้ว แต่ไอ้คนฟังแม่ไปซื้อ00แล้วเสือกถูกครับมากราบอยู่นั่นแหละโอ้ยหลวงปู่ให้แม่นเหลือเกินเลย00 <coughs> อ้าวท่านฟังในคลิปสิหลวงปู่ท่านให้ไง ไปที่ไหนท่านก็ให้00ถึง99เด้ออย่างเงี้ยนะครับ มันฟังเฮ้ยท่านให้00มันไปซื้อ00ด้วย99ด้วยนะฮะ <laughs>